โอเคทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Marvel Rivals <laughs> วันนี้เราจะมาเล่นเอ่อตัวละครที่มีชื่อว่า psylocke กัน เราจะมาเล่นในนามคนญี่ปุ่นเพราะว่า skin เราคือคนญี่ปุ่นชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ วันนี้เรามากับอลิซาสตรอเบอรี่นะทุกคนจากช่อง ช่องอะไรนะ
มิซิโดอาลิส
เออ Mr อลิสโอเคพี่โซทักทาย
อ่า
เอฟ ซี หน่อยได้ไหม
อะไรนะ
<laughs> ทักทาย เอฟ ซี หน่อยได้ไหม
อ๋อสวัสดีทุกคน
เนี่ย วันนี้เราจะมาสอนเล่นอานานาทุกคนนะชื่ออะไรนะอ๋อ psylocke ยังไงให้ไม่เก่งนะทุกคนนะเอาเริ่มเลย <laughs> เฮ้ย ได้ห้องแล้วได้อะไรเนี่ยเปลือกเซเลสเชียว เชีย เซีย โอ้ช่างแม่ง
Pick your hero.
<laughs> อ๋อ pick your hero
I'm not judging.
My Odachi is sharp.
อยากลองเล่นตัวอะไรดีอ่ะ
My mind is sharper.
ไหนดูอลิซ่าจะเล่นตัวอะไรทุกคนนะ มาอย่างที่บอกนะทุกคนเราจะมาสอ่นเล่นกันว่าเล่นยังไงให้ไม่เก่งอลิซ่าเล่นอะไรอ่ะ
นี่แน เดดพูล
Deadpool เวอร์มาฝั่งเรามีนั่นด้วยมีพี่หินด้วย พี่ลอก วินเซนต์วินเซนต์ลิมอะไรเนี่ยโอ้ยมีแมนติสด้วยมีพี่แบล็ดด้วย อ่าอ่าอ่า <laughs> เฮ้ยทุกคนอันนี้มันตาแรกของเราอ่ะเราเล่นได้เป็นนะไม่ที่จริงแล้วเราแอบเล่นมาแล้วประมาณสองตานะจ๊ะ แต่ก็ยังไม่เก่งทุกคนแล้วก็เล่นๆไปงั้นแหละทูๆได้ไถ่ไป ก็คือพยายามฝึกอยู่อ่ะ
You!
ไปดูแบบช่องเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าเออก็น่าสนุกดีนะแต่มันยากอ่ะความยากมันห้าดาวเว้ยเด้อเต็มขีดจำกัดเลย ดูนี่มันเต้นดิบัมบลาบัมชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ
How many others did you take away against their will?
The battle starts in five,
อุ๊ย
กินดังโงะปะ
three, two, one.
ตัวนี้พี่ก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน
All you need to do is capture the mission area.
มาลองดู
Got it?
ว่าจะเล่นได้ไหม
<laughs> You're about to find out.
โอ้มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว มีมีน้ำด้วยเป็นน้ำขนาดนั้นตัวอะไรล่ะเมนทิสแน่นอน
What a difference.
น้ำ
Oh, I need assistance.
น้ำแบบชอบพี่โชว์มานานแล้ว
Farewell.
อุ๊ยโอ้โหแรงจังวะ
Looks like the mission area is yours.
โอ้ช่วยด้วย โอ้อย่ามาหลาย
Fighting!
โอ้ก็ไม่ได้
Capture the mission area!
ช่วยด้วย
Uh-huh. Sure you do.
I need time to heal. What a difference.
เฮล่าได้ก่อนนะ ไอหัวเขียว โอ้อันติ อันติป่ะไม่ใช่สิ เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยมีคนมาหลัง
This spot requires attention.
ยิงไม่โดนเลยวะ ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โฮเข้าไม่ เข้าใกล้ ๆ ไม่ได้เลย
เออ มึงลงแรงมาเนี่ย
เข้าใกล้ๆไม่ได้เลยอะ
เพื่อนติดแล้ว โอเค มันแตกแล้ว ตายซะ อุ้ย เฮลลาลีช อยู่ข้างในไว้นะ กูแกล้งเลยนี่ นี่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 
โอ๊ย โอ๊ย ตาย
โอ้ยโดนรวบโดนรวบโดนตำรวจรวบช่วยด้วย <laughs> โดนรวบช่วยด้วย
The enemy has arrived. Out of sight.
ว่ากูรอดจ้า
Very nicely.
โหไอ้เชี่ยเอ้ย ขนาดนี้ใครจะไปรอด น้องจ๋า Let me sub anti brit
Reborn once more.
first เหรอ กูอ่านถูกหรือเปล่าวะ โห ใครทำอะไรอ่ะ
พี่ยิงเองอะ
พี่โชว์เล่นไปตำแหน่งอะไร
<chuckles> ฮะ Damage
อ๋อ
โอ้ ไม่ ๆ ๆ
นี่ไม่ใช่ Deadpool นี่วะนี่เป็นเดวิลนี่ว่ะ น้อง Deadpool ก็มีนี่นา โอ้โห กดพุ่งไม่ทัน I am Groot
โอ๊ย ๆ ๆ มันจับพี่ไป
Stand your ground. You're mine.
มาแล้วทุกคนอึดใจไว้
Do not.
อันติกูมาช้ามาก psylocke อะ
วางไม่ทันน่ะ
มันจัด เจ็บนะ ไม่ ไม่ ของคอย
Let's keep fighting until we have a winner.
มาเร็วอี อีอีเฮล่าเนี่ยน่ารำคาญมากนะก่อนนะ ว้าว
My soul shall avenge yours, blade. Sayonara.
โอ้ ตาย
ยังอยู่ยังอยู่คนเดียว คิดถึงเธอ ทำไม่ไหวแล้ว
ตาต่อไปจะชนะ
<laughs> เออ แพ้ไม่เป็นไรเนาะถือว่าเล่นเอา feel
เออ
Enemies can
ulti จะมาแล้วเมื่อกี้เนี่ยถ้า ulti มานะอีกสองตัวบ้านนั้นตายห้าไปละ
respect.
กูสับสับสับเลยเป็นหมู่เลยมึงเนี่ยปับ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 โอเคทุกคนตอนนี้ ulti เรามาละวิโชเราไปกันเถอะถึงเวลาที่เราจะเอาคืนแล้วเราจะ
เออ โอเค
เราจะชนะ
เนาะ
ใช่
เออลืมอัปเกรดว่ะอัปเกรดเลยดีวะ คิว เอฟ F อะไรวะ F อะไรอ่ะ
เอฟเอฟ
Here they come now.
ไม่รู้อัพอัพไปก่อน
รีบใช้ ulti ดีกว่าเดี๋ยวไปเอาหลังให้นะ
Looks like the mission area is yours to capture now.
โอ้ my god
เรียบร้อยสวยตายสองเวอร์ ตายสวย โอ้โหระเบิดแรงที่ไพ่เลยฮะ
โอ้ยหูฟังพังว่ะ
อันนี้คือห้องอันนี้คือผู้ฟังในเกมใช่ไหม <laughs>
เออใช่
อีเฮล่านะน่ารำคาญมากนะนะ อีแจ๊บด้วยเนี่ย อีปลาสวายเนี่ย
Healing magic. Lovely.
ไม่ไหวแล้ว ของเพื่อนอันติซ้ำมาเลยเหรอ มันจะเวอร์ไปไหมอะ ไอปลาไอปลาเนี่ยแล้วก่อนนะ ระวัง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  ตีไม่โดนเลย โอ้ยตีไม่โดนเลยไม่เพื่อนเพื่อนนะกูโดดมา
อืม ไปไปไปต่อ
สไปเดอร์แมน ระวังเด้อ โอ้ no
Stand your ground.
โอ้ไม่
ไม่มีฮิวเลยอ่ะ มาอันติใส่ใครวะ
What a difference.
มาแล้วอันติจะมาแล้ว
Need more mental energy.
ไปเจ็ดแล้ว มึงพวกมึงนะ เชี่ย
มา
โอ้โห
โอ้โหแรงมาก
I am good กับอันติใครไม่รู้อะ
Sayonara.
สายโยนาระ มีอันติแล้วเว้ย
Time to spread my wings.
โอ้โหแม่งวางไอ้นี่ ตายเลย
กำลังจะใช้โชว์เลย โอ้ย
Your team's
ไอ้ห่านี่ <laughs> แม่งแดกไปนั่นแหละ
halfway point.
งานจะโชว์หมายกกูได้เลยอ่ะ
I don't give up. Step aside.
ทุกคนทุกคนอย่าไปยอม
We must seize this
เราชนะได้ เสียดายอันติว่ะน่ารีบใช้เลยคิดผิด แต่มันแรงกันจังเลยอ่ะอีเฮล่านะแรงมาก เจ็บนะมันจะตายแล้วอีอีบนหัวจะตายละ ส่วนพลาติแล้วมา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 
นี่อยู่ข้างในนะ โอ้ชิบหายแล้วเอาไม่เฮล่า
The moon totem has been destroyed.
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ทัน เออจบแล้วอ่ะไม่เป็นไรทำดีที่สุดแล้วทุกคน ทำดีที่สุดแล้ว ก็ชื่อตามคอนเซ็ปต์จริงๆเล่นยังไงให้ กาก <laughs> ทุกคนเราเล่นเท่านี้จริงๆอ่ะมันแบบไม่ไหวแล้ว <laughs> ทำดีที่สุดแล้ว น้อยๆกูก็สิบสองตายหกเนาะ <laughs>
<laughs> เออ
ไม่เป็นไรทุกคนนะถือว่า มันเป็นแรกๆก็ฝึกไปเรื่อยๆเอาก็เล่นยังไงให้ไม่เก่งไงก็ชื่อคอนเซปต์มันก็เออแล้วก็ไม่เก่งจริงได้ไงประเด็นอะ โอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย